5, 4, 3, 2, 1, go.
泰国朋友们，远道而来的国际友人们，大家晚上好。
สวัสดีครับ ประชาชนชาวลำปางที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ
傣族舞蹈《沙僧比麦》是西双版纳泼水节的舞曲，通过歌词表达了对泼水节的热爱和对美好生活的向往。
นี่กดหรือเปล่า
อะไรครับไม่กด
การเต้นรำชนเผ่าไต
อันนี้มันน่าเบื่อไปตัดทำไม
ซาเซิงปีใหม่ เป็นดนตรีเต้นรำ
เราไม่ทำอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมเดี๋ยวค่อยไปตัดต่อ
ของ วันสงกรานต์
อะไรนะ
ของผมเดี๋ยวค่อยไปตัดต่อ
สิบสองปันนา เนื้อเพลงแสดงถึงความรัก
อ๋อไม่เอามันเปลืองเนื้อที่ครับ แปลก็แปลผิดผิดถูกถูกเนี่ย
ต่อ เทศกาล วันสงกรานต์และความ
ผมก็ฟังออก
มั่วเลย
ปรารถนา
อยู่
ฮะ
เพื่อชีวิต
ผมก็พอฟังออกอยู่
ที่ดีขึ้น
ไม่มันน่าจะเอาที่ดีกว่านี้
沙僧比麦适合在喜庆的场合演出，能够迅速营造出热烈的氛围。
แต่ถ้าเป็นภาษาเวียดนามไอ้สเปนผมพอผมคุยได้อยู่แต่ถ้าเป็นอันนี้บางคำฟังออกบางคำฟังไม่ออก
เหมาะสม การแสดงเฉลิม ฉลอง
อ๋อครับ
และสามารถสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นได้อย่าง
นี่ถ่ายไปทำอะไรยงทำคอนเทนต์เหรอ
YouTube ครับผมเป็น YouTube เลยเหรอ
รวดเร็วครับ
เป็นยูทูบเบอร์
好的，接下来请欣赏傣族舞蹈《
แต่
ออเดียน
沙僧比麦》。
ดีแล้ว
ต่อไปขอชม
ก็ทุกวันนี้คือ YouTube จ่ายเงินเดือนผมอะ
การเต้นรำชนเผ่าไตซาเซิงปีใหม่ขอบคุณครับ
<laughs> ดีครับ
แสดงให้เห็นการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆครับ
下面请欣赏舞蹈《和谐家园》。
ต้องเป็นกลุ่ม
ต่อไปขอชมการเต้นรำชน
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือกลุ่มชาติพันธุ์
เผ่าต่างๆ和谐家园ครับ
ฟังออกเป็นบางคำ บางวันก็ฟังออกเลย
เป็นเผ่าจ้วงไหม 咱们为梦想喝彩。唱起来，跳起来，春风里那百花在盛开。
56个民族心贴心，碰出吉祥幸福来。
歌如潮，情如海，阳光下舞动幸福节拍。
56个民族手拉手，亲如一家，相亲相爱。
中华手拉手，把心举起来，石榴结子抱一团，我们为梦想喝彩。中华手拉手，让爱会盛开。走在民族复兴大路上，我们拥抱新时代。歌如潮，情如海，阳光下舞动幸福节拍。
56个民族手拉手，亲如一家，相亲相爱。
中华手拉手，把心举起来。
石榴结子抱一团，我们为梦想喝彩。
中华手拉手，让爱会盛开。走在民族复兴大路上，我们拥抱新时代。中华手拉手，把心举起来，石榴结子抱一团，我们为梦想喝彩。中华手拉手，让爱会盛开。走在民族复兴道路上，我们拥抱新时代，我们拥抱新时代。
เสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดนี้นะคะสำหรับ
โพ นะแต่วันนี้นะครับ ท่านนายกของเราพร้อมด้วย ท่านคณะกรรมการและท่านผู้หลักผู้ใหญ่ประจำนครลำปาง หอบความเป็นมหามงคลนะครับจากเมืองปากน้ำโพ มามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนครลำปางขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับท่านนายกและท่านสมาชิกทุกท่านนะครับและขอเชิญทุกท่านนะฮะรับชมการแสดงของเรานับแต่การบัดนี้นะครับ สำหรับการแสดงชุดแรกของเรานะครับ ในค่ำคืนนี้คือการแสดง สิงโตกระโดดโต๊ะดอกเหมยนะฮะในเนื้อเรื่อง ที่ชื่อว่า พญาราชสีห์ผ่านเขลางนคร ตามหาดอกไม้สวรรค์นะครับยังไงแล้วรับชมได้เลยนะครับ นี่คือการแสดงความเคารพนะฮะ การคารวะ ต่อพ่อแม่พี่น้องชาวนครลำปางอีกครั้ง นะครับอีกครั้งได้ทำการเคารพต่อเจ้าของสถานที่ นะครับ เขาบอกว่าการแสดงสิงโตกระโดดโต๊ะดอกเหมยนั้นเปรียบประดุจโต๊ะดอกเหมยคือ ยอดเขาเหลียงซานนะครับยอดเขาเหลียงซานจะเป็นที่ ของเหล่าเทพเหล่าเซียน และก็ สัตว์มหาอำนาจนะครับอย่างเช่นพญาราชสีห์นะฮะพญามังกรพญากิเลนหรือพญานกยูงนะครับเป็นมหาอำนาจเป็นคู่บารมีกับเหล่าเซียนทั้งหลายนะครับ บอกเลยว่า เรายกปากน้ำโพ มาที่นครลำปางนะฮะ ท่านไม่ต้องเดินทางไปไกลวันนี้ท่านนายกพร้อมท่านสมาชิกทุกท่านเลยพร้อมใจกันนำความเป็นมงคลมามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตามท่าทางและอัตลักษณ์นะฮะของสิงโตนะครับทุกท่าทางมีความหมายทั้งสิ้นนะฮะเพราะฉะนั้น การที่จะขึ้นไปนำดอกไม้สวรรค์หรือดอกไม้วิเศษมามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องเพื่อให้เกิดความเป็นมหามงคลนะครับ จะต้องผ่านอุปสรรคอย่างมากมายเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้พญาสิงโตของเราจะมีวิธียังไงที่จะนำความเป็นมหามงคลมามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวลำปางนะครับ ต้องบอกว่านะฮะต้องใช้การฝึกฝนอย่างมากน้องๆห้ามลอกเลียนแบบนะฮะ ขอเสียงปรบมือนะครับ นี่เขาเรียกว่าราชสีห์ทะยานฟ้านะฮะเป็นท่าเริ่มต้น ในการพยองเดชนะครับ กำลัง ขึ้นมาถึง ท้ายเขาแล้วนะฮะกำลังมองหา จะข้ามขุนเขาเหลียงซานที่มีพยานอันตราย ไปหาดอกไม้วิเศษมาให้ทุกท่านได้ยังไงนะฮะ วันนี้ท่านนายกน่ารักมากเลยนั่งกันหนูๆน้องๆข้างล่างเลยนะฮะ เขาบอกว่าการอากัปกิริยาของราชสีห์นะผู้แสดงก็ต้องกระทำให้เหมือนราชสีห์ด้วย นะครับเพราะถือว่า หัวพญาราชสีห์หรือหัวสิงโตนี่ตรงเขาเราสังเกตว่ามีเขานะฮะตรงเขาตรงนั้นเขาเรียกว่าเขาของครูบาอาจารย์จะมีดวงจิตดวงวิญญาณของครูอาจารย์ก็คือเทพเซียนนะฮะสิงโตสีขาวนะครับถือเป็นสิงโต คู่กับพระแม่กวนอิมนะฮะเพราะฉะนั้นเราถือว่าเราเอาพรของพระแม่กวนอิมนะฮะมามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ พญาราชสีห์นะถือเป็น สัตว์ที่มีความระแวดระวังและมีความ เกรง และมีความระวังเนื้อระวังตัวอย่างมาก สติในการพิจารณานะครับ ดูสิอยู่แค่ข้างล่าง สั่นแล้วนะฮะตอนนี้ จะเอายังไงดีจะขึ้นยังไงดีจะไปนำดอกไม้สวรรค์ความเป็นมงคลมามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวลำปางยังไงดีนะฮะ ขึ้นมาถึงยอดเขาแล้วนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ยอดเขาเหลียงซานนะคือที่ที่มีวิมานสวรรค์ของเทพเซียน อยู่เป็นจำนวนมากนะครับ เหนือเขาเหลียงซานขึ้นไปจะเป็นที่เป็นราชวังทองขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้ ดอกไม้วิเศษวันนี้นะครับ ที่พญาราชสีห์ของเรากำลังนำหาอยู่นี้ถือเป็น ยาอายุวัฒนะ เป็นดอกไม้มหามงคลที่องค์เง็กเซียนฮ่องเต้นะครับจะต้องเสวยในทุกๆ 1,000 ปีเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห กำลังมองหาอยู่นะ ว่าจะเอายังไงบอกเลยนะครับว่าต้องใช้การฝึกฝนอย่างมากเลยนะฮะฝากไปบอกน้องๆนะครับ สำหรับนะฮะท่านใดนะครับ ที่ อยากรับความเป็นมงคลท่านใดที่เกิดปีชง นะครับท่านใด ที่เจ็บป่วยนะท่านสามารถเอาอั่งเปาของท่านนะครับมา ปักไว้ที่ดอกไม้สวรรค์นะฮะ เขาถือว่าเป็นการเอาเคล็ด เอาฤกษ์เอาชัยนะฮะเพราะดอกไม้วิเศษและดอกไม้สวรรค์จะมีแค่องค์เง็กเซียนฮ่องเต้เท่านั้นนะครับที่สามารถเสวยได้แต่วันนี้ในโลกทิพย์ของเรา ท่านนายกกับท่านสมาชิกทุกท่าน ยกสวรรค์ลงมาให้ท่านเลยทีเดียวนะฮะในวันนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือนะครับสามารถเดินมาได้เลยนะครับแล้วหนูๆน้องๆนะฮะที่ อยากโตขึ้นเป็นเจ้าคนนายคนเขาบอกให้เอาอั่งเปาหรือแตงเอียเนี่ยใส่ไว้ที่ปากสิงโต ถือว่าเสริมอำนาจวาสนาข้าราชการนะฮะล้วนแล้วคนไทยเชื้อสายจีนนะฮะเราประพฤติตามจารีตแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะฮะ เราเอาความเป็นมงคลมามอบให้ท่านนะครับ เดี๋ยวมีอีกหลายชุดเลยวันนี้จัดให้แบบเต็มที่เลยตามคำสั่งท่านนายกเลยนะฮะ ก่อนใส่บาตรอธิษฐานดีๆให้โตขึ้น เป็นเจ้าคนนายคน นะครับจะได้มาพัฒนาเมืองลำปางของเรานะฮะ ให้กลับกลายมาเป็นดีนะครับเพราะฉะนั้นใคร อยากหมดโรคหมดภัย มีอายุวัฒนะยืนยาวนะครับเอาปัจจัยหรืออั่งเปามาติดที่ดอกไม้ได้เลยนะครับ นะครับเหน็บอธิษฐานและเหน็บได้เลยนะครับ
เฮงๆรวยๆนะครับอั่งเปาใส่ก้อนเงินก้อนทองได้นะครับเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะครับ
ตอนนี้ยังไม่เป็นไรนะเดินผ่านไปแต่ว่า stop ตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะ stop เมื่อเวลามังกรเล่นท่านต้องสตาร์ทอย่างไวนะฮะมันอันตรายนะครับ ลงมาแล้วนะโอ้โหกระโจนเท้าหน้าลงมาเลยทีเดียว ไม่ต้องตกใจนะเป็นการแสดงหวาดเสียวทำให้ท่านเสียวอย่างสุดซึ้งนะฮะ